สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ รอบโลกก็ดีนะคะ เลขธูปนะคะ เป็นเลขธูป แอดก็จุดตื่นธูปให้ FC นะคะ ตื่นจุดธูปให้ FC นะคะ ทุกคนนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ มารับเอาความหมาน มารับเอาความเฮง มารับเอาความปัง มารับเอาสามตัวตรงกันนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาขอโชคขอลาภจากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์นะคะ ทุกคน สามตัวตรงนะคะ ของงวด ของงวดประจำวันที่นะคะ ของงวดประจำวันที่ วันที่ 29 นะคะ มื้อนี้วันหยัง วันศุกร์บ่ วันศุกร์นะคะ ที่ 29 แอดก็หลงวันนะคะทุกคน <laughs> วันศุกร์ที่ 29 นะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูกันนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์นะคะ จะให้ตัวไหนนะคะ 4 มาแล้วค่ะทุกคน 4 มาก่อนพวกเลยนะคะ โอ้ย มีหนึ่งบ่น้อบาดนี้ มีหนึ่งข่อยบ่น้อว่าซั่น อย่าว่า 46 49 ได้แฮงมักหลายอยู่ค่ะ เอามาดูนะคะ เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนนะคะ งวดก่อนนี่ก็แตกสามตัวตรงนะคะ ฮานอยนะคะ เจ้าที่ชอบไปฮานอยนะคะ พวกแอดก็สตาร์ทตั้งแต่ลาวสตาร์นะคะ ทุกคน ลาวสตาร์ ฮานอย ลาวพัฒนานะคะ ได้เมิดค่ะ ว่าแต่มาหยังก็ตาม แต่ว่าเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ก็ชอบลาว เอ้ย ฮานอยนะคะ โอ้ย งวดก่อนนี่แตกสามตัวตรง บ่บรรยะบรรยัง สอยดาว เจ้าที่มักสอยดาวเด้อค่ะ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้เจ้าที่จะให้ตัวไหนนะคะ ป๊าด อย่าว่า 46 อีหลีเด้อค่ะ อู้ แอดก็มักอยู่เด้ <laughs> งามค่ะ งาม เลขก็งามเนาะ เอา มื้อนี้เลขคืออันไหลไวแท้เนาะค่ะ ธูปนะคะ ทุกคนนะคะ 4 นะคะ ทุกคน 4 นะคะ 4 แล้วก็ 6 เนาะ ทุกคนเนาะ โอ้ย เลขคืองามแท้ ห้วย วันนี้มี 4 มี 6 ว่ะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ชอบ ว้าย เจ้าที่ก็ฮู้จักหลักร้อยแล้วเด้ค่ะทุกคน เอาลองดูเด้อ ลองดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ช่องของเรานะคะ มีหลากหลายแนวทางนะคะ มีทั้งเลขสูตรนะคะ มีเลขสูตรนะคะ ช่องของเราจะมีรัฐบาลไทย ลาวพัฒนา ฮานอยนะคะ แล้วก็สายหุ้นนะคะ เราจะมีทั้งสูตรนะคะ เลขสูตร แล้วก็นี่แหละค่ะ ขอโชคขอลาภนะคะ วันไหนที่มีลาวพัฒนานะคะ วันไหนที่ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยออกนะคะ เจ้าที่เจ้าทางก็เดือดร้อนเนาะทุกคน เอาวันนี้นะคะ แอดก็ถวายกล้วยด้วยเนาะ โอ้ย สาธุ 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 ลืมบอกเจ้าที่เจ้าทาง ลูกก็ถวายกล้วยหวีบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอไอ้นี่เสร็จก่อนนะคะ ไหว้แล้วซะก่อนจั่งสินับเนาะค่ะ ว่ามีจักหน่วย เอา เห็นเพิ่นบอกว่าต้องไหว้เสร็จก่อนค่อยนับว่ามีกี่ลูกนะคะ อุ้ย แต่ว่าหวีใหญ่คักจ้ะมื้อนี้ บักใหญ่หนึ่ง ไหว้กล้วยค่ะ วันนี้ถวายกล้วยด้วยนะคะ อ้าว ให้ง่ายๆ คือกล้วยเนาะ วันนี้นะคะ ขอให้ได้โชค ได้หมาน ได้เฮง ได้ปังนะคะ มาแบบปังๆ เลยนะคะ รวยยกช่องเลยนะคะ มีแต่ร่ำ มีแต่รวยเนาะ มีแต่โชคดีเนาะ เป็น FC ช่องนี้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหยังก็ให้ง่ายให้คล่องคือกล้วยนี่ค่ะ ซื้อตัวใดก็ให้ง่ายๆ ออกง่ายๆ ตัวเฮาซื้อนี่นะ คือกล้วยนี่ โอ้ย 46 49 แอดก็มักอยู่เด้อค่ะ แอดก็เล็งไว้อยู่ อันนี้เนาะ เอา ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ทุกคน ชอบค่อยจัดนะคะ ขัดค่อยผ่านเนาะ ขอเจ้าที่เจ้าทางเขา โอ้ย 4 มาละ 4 นะคะ วันนี้ 4 โอ้ ถือว่าน่าลุ้น เป็นเลขที่น่าลุ้นนะคะ 4 นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นเลขที่น่าลุ้นเลย เอา มารับเอาความหมานกันเด้อ ปังๆ กันค่ะ สอยฮอดดาวพุ้นเด้อ เจ้าที่มักสอยดาว เจ้าที่มักอันสาวทางโซนยุโรปจ้ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ โอ้ย ลาวพัฒนานะคะทุกคน แบบเฉียดสามตัวตลอดเลยนะคะ แบบ โอ้ย แบบเฉียดแบบนี้ แต่ว่าไปฮานอยงวดก่อนนี่ โอ้ย กรี๊ดกันจนสนั่นพรั่นพรืนนะคะ 523 เนาะ งวดก่อนเจ้าที่ให้ 523 ค่ะ โอ้ย แตกตั้งแต่ลาวกาชาดยันดาวโจนส์พุ้นค่ะ โอ้ย แอดก็เว้าแล้วก็เว้าถืกชะตากับ 523 นี่จังหวะ โอ้ย จั่งแม่นมันเป็นตาซังคัก อันกับแก้นี่จ้า มันขี้ใส่ดีคัก อันขี้เกียจ ขี้เกียจหลายหลาย ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นหยังเนาะ มี 1 ข่อยอยู่บ่เนาะ 1 หรือ 0 นะคะ โอ้ย เป็นตาคืออยู่บ่คะ 1 แอด <laughs> เอา เห็นกันหรือยังนะคะ เม็ดเดียวค่ะทุกคนนะคะ เป็นตาคือบ่เนาะ แอดว่าเนี่ย 46 นี่สวยนะคะ มันแย่งชิงตำแหน่งกันนะคะ ทุกคนนะคะ เหมือนที่แอดบอกนะคะทุกคน โอ้ย อย่าว่า 460 เด้ ถ้าว่า 460 นี่ข่อยอัดเต็มสตรีมเลยเด้ 60 90 นะคะ เอา เลขหยังน้อนี่ บ่แม่น 7 บ่ค่ะแบบนี้ ป๊าด เลขคืองามแท้ ป๊าด เจ้าที่ ห่วย เจ้าที่คือ ห่วย บ่แม่นสิมาอีหลีบ่ 7 อยู่บ่คะนี่ ห่วย กระแสเลขดังเด้ เจ้าที่ก็ ห่วย บ่แม่นสิมาอีหลีบ่คะ เลขดัง ห่วย บ่แม่นเลขดังสิเข้าแล้วบ่ เจ้าที่ก็ โอ้ เจ้าที่ก็เอากับเขาบ่เฮ้ย กระแสก็ได้ ห่วย เลขคือเป็นตาคือแท้จ้า ห่วย แปลงกันเอาเด้อ 7 กับ 1 เด้อค่ะ <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของ เตะเข้าโกเจ้าของนะคะ บ่เป็นหยังค่ะ เฮาสามารถแปลงเป็น 0 ก็ได้ เฮามีความสามารถค่ะ ป๊าด เจ้าที่ โอ้ เลขเจ้าที่คืองามแท้ค่ะทุกคน โอ้ย ชนะเลิศเลยค่ะ ป๊าด โอ้ย จะแม่นถืกใจอีสอยคัก โอ้ย เบิ่งกันเด้อ 7 คักๆ เด้นั่น 7 หรือ 5 7 แล้วเนาะ ป๊าด เจ้าที่ก็ฮู้จักเลขกระแสเว้ย โอ้ย หลักร้อยหมดซุตัวเอาโลดค่ะ 467 นะคะ โอ้ย เข้าหลักร้อยหมดแล้วเด้นี่ 100 ชุดเต็มนะคะ 4 นี่เข้าตัวเน้นนะคะ เข้าตัวเน้นเรานะคะ ทุกคนนะคะ ห่วย อย่าลืมกลับหัวเอาเด้อค่ะ 467 497 นะคะ ทุกคน อย่าลืมกลับหัวเอาเด้อค่ะ แม่นกว่าสูตรกับเลขธูปนี่ล่ะค่ะ โอ้ย เลขธูปนี่ที่หนึ่งในใจฉันเลย แสดงว่าวันนี้มี 4 มี 6 มี 7 นะคะ โอ้ย ตายแล้ว 1 อีซอยอยู่ไสล่ะบัดนี้ เอา 1 แอดอยู่ไสล่ะทุกคน เอา 467 นะคะ เบิ่งแปลงก็ดู 467 497 นะคะ 467 497 46 เอา 461 นะคะ 491 นะคะ แอดก็ยังแปลงเป็น 460 490 ได้ด้วยนะคะ เอา 1 กับ 7 เพิ่นว่าโตเดียวกันเด้ โบราณเพิ่นว่า เจ้าอย่าประมาทเด้ ถ้าจะเป็นเบิ้ลก็เป็น 44 66 77 นะคะ ทุกคน 99 11 00 นะคะ ถ้าแอดแปลงเนี่ย โอ้ย แอดเอาตัวเลขขึ้นบ่เป็นคือเพิ่นเนาะ โอ้ย แอดคือบ่หัดเฮ็ดว่าซั่น โอ้ ปึกคักจ้ะ เมื่อคืนนี่ก็เบิ่งแต่ซีรีส์ โอ้ย ช่วงนี้ติดซีรีส์มากเลยทุกคนเอ้ย เอาแอดออกจากวงการซีรีส์เนี่ย เฮ้ย ผู้ใดล่ะให้หลงกดเข้าไปจั่งใดบุค่ะ ออกบ่ได้เลยบาดนี้ โอ้ ติดงอมแงมเลยนะคะ สนุกสนุกทุกคน <laughs> โอ้ย ทุกคน ตี 3 ตี 4 ตี 5 เมื่อเช้า โอ้ย แอดบ่ได้หลับได้นอนเลยนี่ เนี่ย งีบไปพักหนึ่งนะคะ ก็ตั้งนาฬิกาปลุกมาจุดธูปให้ FC นะคะ ป๊าด เลขคืองามแท้ทุกคน อุ้ย มาคักๆ ถืกใจ FC นะคะ อย่าลืมกลับหัวเด้อ 6 กับ 9 นะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย 467 ค่ะ 467 497 นะคะ แต่ว่า 46 49 นี่งามค่ะ โอ้ นี่แหละค่ะ ผู้ใดสิแปลงจั่งใดก็แปลงเอาเด้อ อู้ย เจ้าที่เจ้าทางจะแม่นเพิ่น ห้วย ถวายกล้วยเด้มื้อนี้ สาธุ ลูกขออนุญาตนับกล้วยนี่เด้อค่ะ มีจักหน่วย เดี๋ยวนะคะ กล้วยหนึ่งหวีนะคะ อันมีขีดมีเขิดบ่แอด ว่าซั่น โอ้ย ยังเหลืองๆ เอ้ย ยังเขียวๆ อยู่จ้ะ แอดก็บ่เห็นขีดหยังเด้ล่ะ มันก็สิขีดแต่หนึ่งเต็มไปหมดนี่ตั๊ว เพราะว่ามันอันนี้เนาะค่ะเนาะ ขีดเวลามันโดนนู่นโดนนี่เกี่ยว <laughs> เดี๋ยวแอดนับก่อนค่ะ มีกี่ลูกนะคะ กล้วยหนึ่งหวีนะคะ ทุกคน งวดก่อนหน้านั้น 14 นะ มี 14 ลูก มันก็ยังมา 14 เอานี่ดิ แอดเห็นเลขอยู่ เฮ้ย คือเลขอีหยังล่ะเนี่ย โอ้ย เดาเอาทั่วที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 หน่วย ป๊าด คือหวีใหญ่แท้ค่ะทุกคน หนึ่งหวี 18 ลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 นะคะ 18 ป๊าด 18 ลูกนะคะ ทุกคนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ FC ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้โชคดีนะคะ ติดตามช่องนี้นะคะ ขอให้มีโชค มีลาภ มีบุญ มีวาสนาร่วมกันเด้อทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จทุกแนวทางเลยนะคะ ขอให้แนวทางของช่องเราเนาะ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ โอ้ย จะเป็นงามคักค่ะ หลักร้อยนะคะ หลักร้อย เจ้าที่ว่าหลักร้อยเข้าแล้วว่าซั่น เบิ่งทรงนะคะ 467 เลยนะคะ เอาติละบาดนี้ แอดชนเจ้าที่ตัวเน้นนะคะ 4 นะคะ 467 นะคะ เจ้าที่ให้ 77 นี่ก็ถือว่าสวยนะคะ ทุกคน 7 นะคะ อ้าว เจ้าที่ให้ 467 แอดว่ามาหลักร้อยนำแท้ๆ เอ้า 467 ป๊าด เลขเพิ่นคืองามแท้ เพิ่นคือฮู้ว่าเลขนี่มันสิมา มันดังเนาะ แสดงว่าตอนเย็นมี 4 มี 6 มี 7 แม่นบ่ แต่ว่า 6 กับ 9 นะคะ ทุกคน 6 กับ 9 ปัญหาโลกแตก อย่าลืมเด้อ 6 กับ 9 อย่าลืมกลับหัวในเด้อจ้ะ 467 497 นะคะ 461 491 นะคะ 460 490 นะคะ แอดแปลงค่ะ แอดมักแปลง <laughs> วิชามาร วิชาส่วนตัว เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ นี่เด้อค่ะทุกคน โอ้ย งามคัก งามคัก เอา ถ้ามาเลขนี้รวยยกช่อง อย่าลืมเด้อค่ะ 6 กับ 9 นะคะ ปัญหาโลกแตกเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สาธุ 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 โอ้ย ขอให้มาเด้อจ้ะ เลขนี้สิได้รวยยกช่องเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย โอ้ย จัดแล้วเฮา 67 97 โอ้ย โอ้ย งามงามงาม มีแต่ตัวงามๆ จัด จัด อัด อัดค่ะ อัด อัดค่ะ ไผแปลงไปกับ โอ้ย หลาย เอฟซีหลายท่านแปลงเก่งเลยนะคะ งวดก่อนเกือบเพิ่นแปลงได้สามตัว เฮ้ย เก่งขนาดเลยจ้ะ ป๊าด ขนาดแอดยังแปลง โอ้ แปลงธรรมดานี่แหละแอดเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ โชคดีเด้อค่ะทุกท่านเด้อ มีแต่ร่ำมีแต่รวยนะคะ มีแต่รวยอีหลีค่ะ มาติดตามช่องนี้เนาะ มีเงินมีทองนะคะ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีจ้า สาธุ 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 โอ้ย เลขงามคักจ้ะ